จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ที่ระบาดทั่วโลกและทั่วประเทศในขณะนี้ ซึ่งมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจของประเทศ จังหวัดระนองพบผู้ติดเชื้อระลอกใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานต่างด้าวและคลัสเตอร์ใหม่ ถือเป็นความท้าทายทั้งสภาพภูมิประเทศของจังหวัดที่ติดชายแดนประเทศเมียนมา ความท้าทายด้านปัญหาแรงงานต่างด้าว และความท้าทายเรื่องบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขไม่เพียงพอ ความท้าทายที่กล่าวมาก่อปอนกับสถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบัน ระนองจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการป้องกันอย่างยั่งยืนในระดับหมู่บ้าน ชุมชน กล่าวคือจุดแตกหักอยู่ที่หมู่บ้าน
วันนี้ขออนุญาตมานำเรียนผลการปฏิบัติงานของพื้นที่ที่ทำให้พื้นที่อำเภอสุขสำราญปลอดโควิดมาตั้งแต่ระลอกแรกค่ะ
โดยหมู่บ้านชุมชนต้นแบบอำเภอสุขสำราญที่บ้านหาดทรายขาวหมู่ที่ 7 ตำบลกำพวน ได้ดำเนินการยุทธศาสตร์ การมีส่วนร่วมในระดับหมู่บ้านชุมชน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับหมู่บ้าน ชุมชน และตำบล เพื่อให้หมู่บ้าน ชุมชน และตำบลเข้มแข็ง ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม กล่าวคือ 1. มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคหมู่บ้านชุมชน
คนที่เข้าพื้นที่ ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านอสม ผู้ช่วยทุกคนต้องแจ้งว่ามาจากพื้นที่ไหนแล้วก็จะให้อสมเป็นผู้สอบสวน
2. มีกระบวนการดำเนินงานสร้างกฎกติกาของหมู่บ้าน ธรรมนูญหมู่บ้าน สร้างกติกา ดูแลตนเอง ครอบครัว มีสถานที่กักตัวของหมู่บ้านชุมชน มีเจ้าพนักงานควบคุมโรค
ลุงวัดไข้หน่อยนะคะ ปกติค่ะลุงไม่มีไข้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ น้องขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบัตรประชาชนคืนด้วยค่ะ
3. การขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ โดยชุดปฏิบัติการควบคุมโรคประจำกลุ่มบ้าน ชุมชน หรือชป.เดินเท้า ตั้งจุดตรวจชุมชน ติดตามดูแลผู้ถูกกัก ดูแลพื้นที่บุคคลเสี่ยง ดูแลผู้ได้รับผลกระทบ และเฝ้าระวังชายแดน
หมอทันไหมคะ ให้หนูยาล้างมือก่อนนะคะ ขอวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะ 36.1 ค่ะ อยู่ในแพใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอกักตัว 14 วันเพราะว่ามาจากพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง เดี๋ยวจะติดต่อญาติให้มีญาติมากักตัวที่นี่ให้มาดูแล เรื่องอาหารด้วยนะ
ก็ทางเทศบาลตำบลบางพวนนะครับ ก็ มาเป็นกำลังใจ
นำมาซึ่งการประเมินสถานะหมู่บ้าน สีฟ้า หมู่บ้านปลอดโควิด ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิน 14 วัน หากพบผู้ติดเชื้อไม่เกิน 2 คน ให้เป็นพื้นที่สีเขียว หากพบผู้ติดเชื้อ 3-5 คน ให้เป็นพื้นที่สีเหลือง หากพบผู้ติดเชื้อตั้งแต่ 6 คนขึ้นไป ให้เป็นพื้นที่สีแดง จากความสำเร็จของหมู่บ้านต้นแบบ จังหวัดระนองมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า หากประชาชนในหมู่บ้าน ชุมชน และตำบล ร่วมกันคุย ร่วมกันคิด ร่วมกันทำอย่างเต็มความสามารถ จะส่งผลให้เป็นหมู่บ้านปลอดโควิด-19 ได้อย่างยั่งยืน
ในการต่อสู้กับปัญหาโควิดนั้น มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณหมอหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยกันทุกคน จุดแตกหักของการแก้ไขปัญหาอยู่ที่หมู่บ้าน เราจำเป็นจะต้องใช้สรรพกำลังจากพี่น้องประชาชนในแต่ละหมู่บ้านนั้นออกมาดูแลหมู่บ้านของตนเอง ตามระนองโมเดล ซึ่งทุกคนจะเข้ามามีส่วนร่วม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวระนองทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมตามโครงการระนองโมเดล
และทั้งหมดนี้คือระนองโมเดล ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการนำพาจังหวัดระนองไปสู่เป้าหมาย ระนองชนะ